เหลาเจ้า นายน้อยหลัวหง ท่านกลับมาแล้ว มันมีอะไรน่ากังวลกัน ทำไมเจ้าจ้องมารับข้าถึงที่นี่ด้วย เจ้าน่ะจำเป็นต้องกังวลด้วยหรือ นายน้อยข้าเบาเพียงแค่รับนี่ไป สิ่งนี้คือมันเป็นของเจ้าแล้ว รับไป เอาละกลับบ้านกันเถอะ โจรตระกูลลั่ว นายน้อยกลับมาแล้ว เหล่าเจ้า เจ้าตามข้ามาหน่อย ครับ เหล่าเจ้า ในช่วงเช้าๆ เจ้าน่ะทำการกั้นไว้ที่ประตู เจ้านั้นปล่อยกำลังภายในออกมา เจ้าไม่ใช่คนธรรมดาใช่ไหม ช่วยบอกนายน้อยผู้นี้สิ เหล่าเจ้า เจ้าอยู่ระดับใด เร็วๆทีช่วยตอบข้าด้วย อู่ซิ่วระดับ8อาณาจักรกระดูกเหล็กครับ อู่ซิ่วระดับ8ไม่เลวเลยนี่นะ <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ ฉะนั้นเจ้าช่วยบอกเกี่ยวกับท่านอาวุโสได้หรือเปล่า ตั้งแต่ที่ฉันเข้ามาสู่โลกนี้ฉันเองก็ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับฐานการบ่มเพาะเลยและก็ยังไม่มีผู้ฝึกตนที่จะมาแนะนำเราด้วย ยกเว้นหนึ่งคนนะที่เป็นเจ้าของร่างเดิม แต่เจ้าหมอนั่นมันมักจะมีความลับเก็บงำเนี่ยเสข้าน่ะไม่รู้จริงๆนะข้าไม่ได้เฉยๆอีกทั้งเรื่องนี้หากว่าเจ้ายังไม่รู้มันอาจจะเป็นผลดีสำหรับตัวของเจ้าด้วย ผลดีกับผายลมน่ะสินายท่านเบ่าขออภัยเบ่าทำอะไรผิดหรือขอรับ ไม่เป็นไรข้าไม่ได้ว่าอะไรเจ้า ระดับการบ่มเพาะเองก็จะแบ่งแต่ละขั้นและแต่ละขั้นเองก็จะมีความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันและขั้นที่9ก็คือกายาทองแดงเหล่าผู้มีกายาทองแดงนั้นต่อให้มี10คนก็มิอาจที่จะเทียบเท่าผู้ที่อยู่ขั้นกระดูกเด็กหรอกขอรับ มีความแตกต่างขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ นี่มันไม่ได้หมายความว่า จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าฉันและคนที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยความแข็งแกร่งของเราห่างกันมากเลยงั้นเหรอ ถ้างั้นหมายความว่า นาหลัวเฟิงผู้ที่เป็นบังคับบัญชาของวัดต้าหลี่เขาน่ะอย่างน้อยก็จะต้องอยู่มากกว่าระดับขั้นที่8เลยนะสิ เว้ออะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เราต่อล้อต่อเถียงกับสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งขนาดนั้นช่างเป็นเรื่องที่โชคดีจริงๆที่เราไม่ถูกฆ่าตาย นายน้อยหลัวหงเขาเป็นอะไรไปกันทำไมถึงเงียบล่ะ เมื่อก่อนเราเพียงแค่คิดว่าหากว่าเราสามารถก้าวสู่โลกแห่งการบ่มเพาะได้ก็ไม่มีใครทั้งนั้นที่จะสามารถทำอะไรได้แต่หากว่านำเอาเราปัจจุบันที่อยู่เพียงแค่ระดับ9นะก็ไม่ต่างอะไรไปจากมดในสายตาของผู้บ่มเพาะที่แท้จริงหรอก เหล่าเจ้างั้นช่วยบอกข้าหน่อยสิแล้วขั้นที่สูงกว่าขั้นที่8ล่ะ หากว่าสูงมากกว่านั้นก็จะเป็นอาณาจักรเลือดข้างขอรับ หากว่าสูงมากกว่านั้นจะไม่แบ่งอาณาจักรแล้วแต่จะแบ่งเป็นระดับขั้น เป็นเช่นนั้นนี่เอง นายน้อยขอรับอันที่จริงบ่าวเองก็มีเรื่องจะถามเช่นกันนายน้อยได้เดินสู่เส้นทางแห่งการผู้ฝึกตนแล้วงั้นหรือขอรับ ใช่แล้วนายน้อยผู้นี้นะเพราะว่าเจอกับเส้นทางแห่งการโชคดีที่ทำให้ข้านั้นสามารถเดินสู่เส้นทางแห่งการผู้บ่มเพาะได้ ดูเหมือนว่าตัวตนที่บ่มเพาะความชั่วร้ายของเราก็จะเปิดเผยแล้วทั้งหมดน่ะมันเป็นความผิดของแกเลยนะไอ้สารเลว เรื่องที่เกิดขึ้นหน้าจวนตระกูลหลัวเมื่อเช้าข้าบอกตามตรงเลยว่าท่านน่ะเร็วไปอย่างมากสุดยอดไปอย่างมากครับ สายตาของเจ้าช่างดีเสียจริงนะ จากนี้ไปเราจะแสดงไพ่ตายของเราเราจะไม่แสร้งเป็นคนอ่อนแออีกต่อไปแล้ว นายน้อยไม่ทราบว่านายน้อยเลือกเส้นทางแห่งการผู้ฝึกตนเส้นทางใดงั้นหรือขอรับ เพราะว่าท่านน่ะทำการเคลื่อนไหวเร็วเกินไปข้าจึงไม่ทันเห็นพลังที่ท่านปล่อยออกมา อีกทั้งในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาข้าได้เห็นถึงไอแห่งหมอกร้ายทำการควบคุมตัวของท่านมันคือไอแห่งความชั่วร้ายแต่ในตอนนี้ร่างกายของท่านเต็มไปด้วยพลังหยางอันบริสุทธิ์ในตอนนี้พลังหยางของท่านเปล่งออกมาราวกับสายรุ้งเลยขอรับ เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นายว่าไงนะ เป็นไปได้หรือไม่เส้นทางของท่านจะเป็นเส้นทางแห่งหงจื้อ สำคัญเลยเพราะข้ามักเห็นผู้บ่มเพาะหงจื้อพวกเขาเป็นคนดีมีความเที่ยงธรรมเหมือนกับอุปนิสัยของนายท่านเลยที่เป็นคนสง่างามและเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีงาม ฮะว่าไงนะ อ้าวนายน้อยเกิดอะไรขึ้นงั้นหรอครับทำไมนายน้อยจึงตกใจกันล่ะ พลังชี่หยินที่เป็นพลังปีศาจถูกซ่อนเอาไว้แสดงเพียงแค่พลังชี่หยางที่เป็นพลังบวกแถมยังส่องออกมาราวกับสายรุ้งนี่คือเรารั่วหงคนนี้เหรอเห็นได้ชัดว่าข้าน่ะคือผู้ฝึกฝนไผ่มารอยู่ขั้นที่9ของขั้นรวบรวมพลังวิญญาณแห่งความชั่วร้ายแต่คนอื่นกลับมองไม่เห็นความชั่วร้ายของเราอย่างนั้นเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย จนตระกูลหลัวห้องทำงานของหลัวหง แปลว่าพลังหยินแห่งความชั่วร้ายถูกซ่อนเอาไว้ปลดปล่อยออกมาเพียงแค่พลังบวกอย่างนั้นเหรอนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยระบบของเราเองก็แสดงค่าว่าเราเป็นผู้ฝึกตนฝ่ายมารนี่นาฉันล่ะอุตส่าห์คิดว่าฉันจะใช้ฐานการบ่มเพาะของเราเพื่อที่จะปรับบุคลิกใหม่เสียหน่อยซะอีก เดี๋ยวก่อนสิเราเคยรวบรวมไอพลังความชั่วร้ายทำการรวบรวมเอาไว้ในตันเถียนของเรา ในตันเถียนของเราการควบแน่นในตันเถียนไอพลังแห่งความชั่วร้ายรวมถึงทักษะย่างก้าวเงาปีศาจเราทำการควบรวมมันเอาไว้แปลว่าที่เราทำไปมันก็คือการปกปิดทักษะการบ่มเพาะไอพลังมารของเรา การฝึกฝนไอพลังมารของเราก็คือการเก็บเอาไว้ในตานเถียน ด้วยเหตุนั้นไอพลังมารจึงถูกซ่อนเอาไว้ สิ่งที่เปิดเผยก็มีเพียงแค่พลังหยางบริสุทธิ์ ทักษะที่แกให้มามันคือทักษะบ้าอะไรกันเนี่ย เจ้าระบบสาเลวไอ้สารระบบเสงเคงถามจริงแกต้องการให้ฉันตกลงเลือกเดินเส้นทางไหนกันแน่วะ ทั้งๆที่พลังแห่งความชั่วร้ายถูกปิดกั้นปลดปล่อยออกมาเพียงแค่พลังบริสุทธิ์ งั้นขอถามหน่อยสิต่อให้ฉันทำชั่วไปแบบนี้แล้วใครมันจะไปเชื่ออีกล่ะ เอาแต่มอบให้แก่รางวัลชดเชยรางวัลชดเชยไม่เคยให้อะไรกับฉันแบบดีๆเลยสักครั้ง ระวังเอาไว้เถอะสักวันหนึ่งฉันจะนำแกไปเป็นกระดาษเช็ดตูดอย่างแน่นอนเลย เออนายน้อยท่านทำอะไรนะครับ ไม่มีอะไรเชิญเจ้าไปพักผ่อนเถอะ ครับ ที่แท้ก็เป็นงี้ ที่แท้ก็เป็นงี้นี่เอง อย่างไรเสียพลังบริสุทธิ์ที่ปลดปล่อยออกมามันยากต่อการทำชั่วของเราก็เท่านั้นเอง แล้วไงล่ะหากว่าพยายามสักอย่าง หากว่าเราทำชั่วอะไรสักอย่างที่มันรุนแรงมากๆ ต่อให้ดูเป็นคนดีมากแค่ไหนก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วคนอื่นก็ย่อมมองเห็นเป็นคนชั่วอยู่แล้ว ทำการเคารพพ่อบ้านเฉิน นายน้อยถามเรื่องเกี่ยวกับการฝึกตนกับเจ้าใช่ไหม ครับ สิ่งนี้คือ หาเวลามอบเคล็ดวิชาดาบฉีนี้ให้แก่นายน้อยซะ แม้ว่าจะเลือกเส้นทางการบ่มเพาะเส้นทางใด แต่อย่าลืมบอกนายน้อยล่ะ ว่าเส้นทางแห่งดาบใครๆก็สามารถฝึกฝนได้ เส้นทางแห่งการบ่มเพาะนั้นมันอันตรายเป็นอย่างมาก หากว่าประมาทเพียงแค่เล็กน้อย เรื่องที่ไม่คาดคิดย่อมเกิดขึ้นตามมา การที่ตระกูลเรามีพ่อบ้านเฉินเช่นนี้ หากว่านายน้อยพบเจอกับภัยพิบัติอะไรแล้วก็ มันย่อมผ่านไปได้อย่างแน่นอน ภายในระบบคู่มือวายร้าย ฮ่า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 สิ่งที่เราคิดมันถูกต้องจริงๆด้วย เรานี่เหมือนกับเทพเจ้าเลยแฮะ ค่าบาปของเราลดลงอีกแล้ว ค่าบาปติดลบ 23 เหตุการณ์เน่าเฟะแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันเนี่ย ต้องขอขอบคุณหนังสือเน่าๆเลยที่ทำให้ฉันต้องพบเจอกับอะไรแบบนี้ เส้นทางวายร้ายของเรามันช่างลำบากแสนเข็ญเสียจริง ฮะ บันทึกวายร้ายของเรามีการเปลี่ยนแปลงงั้นเหรอ ปฏิทินฤดูร้อนวันที่ 13 มิถุนายน กลางดึกวันนี้ฉันถูกจับไปที่เทศบาลเทศมณฑล หัวใจของฉันนั้นช่างว่างเปล่า ราวกับอยากจะหัวเราะออกมาเลยด้วยซ้ำ ฉันทำการติดสินบนในการใช้เงินแก่ท่านผู้พิพากษาเทศมณฑล อย่างไรก็ตามผู้พิพากษาจากวัดต้าดี เขากลับรู้ความจริงรวมถึงรู้สิ่งที่เรานั้นต้องการที่จะทำ เราต้องการที่จะใช้เงินตราของเราเพื่อที่จะซื้อสิทธิพิเศษ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทำอะไรได้ และเอาไปเอามาทูตจากวัดต้าหลี่ทำกันเข้าใจเรื่องที่ผิดแปลก ด้วยเหตุนั้นคุณสมบัติของท่านแทนที่จะดีขึ้นแต่กลับแย่ลง วันนี้ได้รับค่าบาปบวก2ลบไปอีก5เฮ้ยสิ่งที่ไดอารี่นี้เขียนก็เหมือนเดิมอีกแล้ว ไม่มีทางเลือกเลย แทนที่จะเป็นวายร้ายตัวฉกาจแต่นี่กลับไม่สามารถเพิ่มค่าบาปได้เลยแม้แต่น้อย อยากรู้คือได้เลยละสิ โลกแห่งความแข็งแกร่งคือทุกสิ่งแบบนี้ หากว่าเราอยู่คนเดียวจะอยู่ได้รอดนานแค่ไหนกัน ไม่เราจะยอมแพ้แบบนี้ไม่ได้ เราต้องเป็นคนที่ชั่วมากกว่านี้ และหาค่าบาปให้เยอะๆขึ้น เราต้องทำชั่วให้มากกว่านี้เพื่อไม่ให้ความดีนั้นมากลบไปจนหมด แล้วเราควรทำอะไรล่ะ จริงด้วยสิ รอบนครเรามีกลุ่มโจรอยู่นี่นา หากว่าเราต้องการที่จะเป็นคนชั่วเพียงแค่เข้าร่วมกับกลุ่มคนชั่วก็พอ เพียงแค่เราเข้าร่วมกับกลุ่มโจรเท่านั้น มันคงจะทำให้เรานั้นดูชั่ว และพวกคนคิดว่าเรานั้นเป็นคนชั่ว ใช่แล้ว แต่ว่าและมันคือกลุ่มโจรไหนล่ะที่อยู่รอบๆนครอังผิง ที่เราจะสามารถเข้าร่วมด้วยได้ นิกายประตูปีศาจสวรรค์และโลก นั่นก็มันชั่วร้ายเกินไป เพียงแค่เราไปถึงประตูนิกายของพวกมันเราอาจจะถูกฆ่าแล้วเลยด้วยซ้ำ จริงสิ มีโจรขี่ม้าอยู่ไม่ใช่หรือไง นี่มันไม่ใช่กลุ่มโจรกระจอกกระจอกสำเร็จรูปหรือไง หากว่าเราเพียงแค่เข้าร่วมกับกลุ่มโจรและเขาหรือน้ำแพร่สะพัด ไม่เชื่อว่าเราจะได้รับค่าบาปอย่างต่อเนื่องแล้วไม่ใช่เหรอ พระเอกเช่นเรานี่ช่างเป็นอัจฉริยะจริงๆ จวนลั่วฝู เฮ้ นายน้อย อาหารเช้าพร้อมหรือยังข้าหิวแล้วนะ จริงด้วยสินะ เมื่อคืนท่านหนาไปที่ว่าการมณฑล นี่ค่ะอาหารเช้ามาแล้ว กลิ่นแบบนี้อีกแล้ว ทั้งๆที่เราเพิ่งกินไปเมื่อวานแท้ๆแต่กลิ่นนี่มันทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้กินมานานเลย ไม่คาดคิดเลยว่าเขาจะสามารถกลับมาได้อย่างปลอดภัย นายน้อยหลัวหง เหมือนว่าเมื่อคืนท่านจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เลยนะขอรับ พวกทูตจากวัดต้าหลี่คงไม่ได้ทำอะไรท่านใช่ไหมครับ พวกเขาน่ะเป็นคนดีและยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก พวกเขาน่ะเป็นคนดีพูดจาดี แต่แค่สมองดูเหมือนว่าจะพิการน่ะ ฮ่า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 นายน้อยช่างพูดเรื่องตลกได้เก่งจริงๆ เฮ้ยลุงเฉินนี่ก็จริงๆเลย พูดอะไรของเขาก็ไม่รู้ เหล่าเจ้าเจ้ามาได้ถูกเวลาพอดีเลย โจรขี่ม้าหรือ นอกนครอังผิงของเรานอกเหนือจากผู้ฝึกตนฝ่ายมารแล้ว ยังมีกลุ่มโจรขี่ม้าอีกอย่างนั้นหรอครับ ท่านได้ยินเรื่องราวเหล่านี้มาจากที่ใดกัน ข้าได้ยินเจ้าหน้าที่วัดตาหลีเมื่อวานนี้น่ะ นายน้อยแล้วท่านต้องการจะทำอะไรกันแน่ ท่านต้องการที่จะไปหากลุ่มโจรขี่ม้าอย่างนั้นหรอ กลุ่มโจรขี่ม้าก็ไม่ต่างอะไรไปจากพวกผู้ฝึกตนฝ่ายมารหรอกครับ พวกเขาน่ะสามารถสังหารคนได้โดยไม่กระพริบตาเลย เจ้าเพียงแค่ตามที่ข้าสั่งก็พอ ข้าก็มีเป้าหมายของข้า อ่าครับ เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ดูเหมือนว่านายน้อยน่ะจะเริ่มทำท่าทางที่จะไม่ค่อยที่จะดีตั้งแต่เมื่อวานนี้รวมถึงการกระทำของเขาที่ค่อนข้างที่จะอธิบายไม่ได้ด้วย ทั้งหมดนี้น่ะมันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะ อีกทั้งเมื่อวานนายน้อยเองก็ไปที่ศาลตุลาการคนเดียว แต่สามารถที่จะกลับมาได้อย่างปลอดภัย มันน่าแปลกจริงๆ แถมนายน้อยยังรู้เรื่องราวของโจรขี่ม้าจากคนของวัดต้าลีอีก หรือว่านี่มันจะ เราเข้าใจแล้ว จะต้องเป็นเพราะว่าผู้ส่งสารจากวัดต้าลีได้เห็นพลังปราณอันบริสุทธิ์ของนายน้อยของเรา เลยทำให้เขานั้นรู้ถึงสถานการณ์ที่แท้จริง เปลี่ยนจากศัตรูกลายเป็นมิตร ไร้สาระสิ้นดี เกี่ยวกับการสังหารหมู่คนในหมู่บ้านนี่มันเป็นอาชญากรรมที่อุกอาจเป็นอย่างมาก คนเดียวไม่สามารถที่จะทำได้นายน้อยได้พูดคุยรวมถึงยังได้รู้ข้อมูลอันส่วนสำคัญก็คือเหล่าโจรขี่ม้า การที่ปล่อยปัญหาให้คารังคาซา มันไม่ใช่แนวทางของนายน้อย จนกระทั่งนายน้อยเริ่มคิดได้ว่าหากปล่อยให้โจรขี่ม้าอยู่แบบนี้ต่อไปอาจจะสร้างความวุ่นวายให้แก่นครของเราภายหลัง มันคงเป็นเรื่องแบบนี้เองสินะที่ทำให้นายน้อยของเราทำหน้าขมวดคิ้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ ในสายตาของเหล่าเจ้าก็คงจะมีหน้าตาแบบนี้ ส่วนสาเหตุที่นายน้อยขอให้เราไปที่ฐานของโจรขี่ม้าอาจจะเป็นเพราะ นายน้อยของเราเริ่มเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งการผู้ฝึกตน นายน้อยต้องการที่จะกวาดล้างกลุ่มโจรขี่ม้าด้วยตัวลำพัง สมแล้วจริงๆที่นายน้อยของเราเป็นต้นแบบแห่งความยุติธรรม เมื่อกี้เรานั้นช่างบ้าสิ้นดีที่ไปตั้งคำถามอะไรกับนายน้อย เออ เจ้ามีอะไรหรือเปล่าอะไม่มีครับ เจ้าคงจะรู้ถึงความไร้กาจของกลุ่มโจรขี่ม้าแล้วใช่ไหม เช่นนั้นเจ้าก็เดินทางอย่าได้ประมาทเชียวล่ะ ทราบแล้วขอรับนายน้อย เรื่องของกลุ่มโจรขี่ม้านายน้อยโปรดวางใจข้า ข้าจะทำภารกิจให้ลุล่วงอย่างแน่นอน เพราะข้าเองก็เคยไปรบทางเหนือทางใต้ทางออกและทางตะวันตกมาแล้ว เคยรบทางเหนือทางใต้ทางตะวันตกทางตะวันออกอย่างนั้นเหรอ นี่มันเช้าอะนะ ยังเพ้อฝันอยู่อีกงั้นเหรอ ฮะ เราหลุดปากไปซะได้ แต่ว่านายน้อยของเราในตอนนี้อยู่เพียงแค่ขั้นที่9แถมยังเป็นผู้ฝึกฝนฝ่ายขงจื๊อที่ไม่ค่อยจะเก่งทางด้านการโจมตี แม้ว่าจะอาศัยทักษะทางด้านความเร็ว แต่หากว่าเจอกับกลุ่มโจรขี่ม้าก็ยังอันตรายอยู่ดี จริงได้สินายน้อยเมื่อคืนนี้ท่านถามเกี่ยวกับทักษะการบ่มเพาะของข้าใช่ไหม ข้าน่ะมีตำราอยู่ตำราหนึ่งที่จะมอบให้แก่ท่าน ท่านสามารถนำคัมภีร์เล่มนี้ไปศึกษาได้นะขอรับ สมุดเหรอ งั้นข้าขอขอบคุณเจ้ามากเหล่าเจ้าเอ๋ย อะไรนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย